สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับรายการแบมรีวิวกันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้เราก็มา รีวิวการ์ด Battle Spirit นะครับ ชุด BS สิบ สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งเป็นชุดของสีแดงนะครับ เราจะมาดูภายนอกกล่องกันก่อนนะครับ ด้านนอกก็ทำออกมาสวยงามนะครับ มีภาพเต็มกล่องเลยนะครับ แล้วก็มี โฆษณาถึง X Rare ใน สิบสอง ตำนานนะครับ คือ X Rare สิบสอง ราศีนั่นเองนะครับ เป็น X Rare ประจำ กลุ่มดาวด้วยนะครับ แล้วก็มี X Rare หน้ากล่องแถมนะครับ มังกรเงาดาวไกอสุรานะครับ หนึ่งกล่องก็จะมีการ์ดทั้งหมด สามสิบสี่ ใบนะครับ มีคู่มือแล้วก็ เม็ดคอกระดาษด้วยนะครับ เราก็มาแกะกล่องกันก่อนเลย มีฟิลมาให้นะครับ ก็ เก็บเอาไว้ก่อนนะ นี่ครับ มังกรเงาดาวไกอสุรานะครับ โดยความสามารถคือเลเวล หนึ่งถึงสี่ นะครับ ผู้เล่นทุกคนไม่สามารถนำคอออกจากสปิริตนี้ได้นะครับ แล้วก็ เลเวล หนึ่งถึงสี่ เหมือนกันนะครับ Fat Ultimate Evolution นะครับ คือสามารถนำคอจากสปิริตใบอื่นของเรานะครับ กี่เม็ดก็ได้มาวางบนนี้ เมื่อเม็ดคอถูกนำมาวางครับ สปิริตนี้ก็จะฟื้นพลังนะครับ เปลี่ยนสภาพเป็นวางตั้ง แล้วก็เลเวล สี่ นะครับ ในการต่อสู้ครับ คอทุกเม็ดบนสปิริตคู่แข่งที่ถูกทำลายครับ จะถูกนำออกไปไว้ที่กองไว้ทันทีนะครับ มีความสามารถถึงเลเวล สี่ ครับ บี พี สามหมื่น เชียวนะครับ ก็เป็น X Rare ที่น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ด้านหลังก็มีนะครับ คูปอง สำหรับแลกการ์ดนะครับ สิบสอง ราศี อันนี้ก็คือเป็นราศีกุมนะครับ Aqua Edition นะครับ ก็เขียนชื่อที่อยู่ไปนะครับ สะสมให้ครบสามใบ มี แล้วก็เอา X Rare วางไว้ก่อนนะครับ อันนี้ผมก็ลองแกะกล่องมาดูก่อนแล้ว ผมก็เลยเรียงการ์ดเป็นชุดๆไว้นะครับ ก็มีค่าไล่ตั้งแต่ค่าไล่หนึ่งไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับนี่ก็จะมี เบฟมาให้ด้วยนะครับ อีก ห้าใบ แล้วก็ Nexus ก็อีก ห้าใบเช่นเดียวกันนะครับ Magic ก็อีก ห้าใบครับ แต่ที่ผมสงสัยคือ ล็อตนี้เป็นล็อตที่ผมซื้อ deck มาจาก เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ ซึ่งตามที่เว็บไซต์ของคู่มือตามหา X Rare ของ Battle Spirit นะครับ จะบอกไว้ว่าสีแดงล็อตเซเว่นไอของเซเว่นเนี่ยครับ X Rare ที่จะได้จะเป็น Rising Apollo นะครับ ซึ่งผมก็ยังสงสัยว่าแล้วไกอสุรามันมาได้ไง ผมก็เลยเข้าไปอ่านต่อก็คือ สีแดงเนี่ยจะมาอยู่สองรอบด้วยกัน ก็คือรอบแรกอ่ะอาจจะได้ไกอสุรามาก่อน ส่วนรอบสองหลังที่จะลงครบหกสีแล้วอ่ะก็จะลงแดงอ่ะอีกชุดหนึ่ง ซึ่งแดงตัวนั้นอ่ะก็อาจจะได้เป็นนี่ครับ Rising Apollo ฉะนั้นถ้าคนที่รอ Rising Apollo ก่อนก็ยังไม่ต้องซื้อชุดนี้ก่อนก็ได้ ถ้าอยากได้ X Rare ตัวนั้นนะครับ แต่สำหรับผมก็ไม่เป็นไรครับ เพราะยังไงการ์ดทุกใบก็เหมือนกันครับ ต่างกันแค่ X Rare หน้ากล่องครับ เดี๋ยวผมก็ขอเก็บ X Rare ก่อนดีกว่าใส่ซองครับ เก็บไว้ การ์ดโปรโมที่แถมมากับ ซี ดี ครับ นี่ครับ หนึ่งในที่ผมได้มาแล้วนะครับ ก็เป็นราศีมีนนะครับ เทวราชันโจรสลัดนะครับ พิสเคแกเลียนนะครับ
เอาอีกแล้วบ้าจริง